สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลการสำรวจพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมและกาญจนบุรี สถานที่แรก ตลาดน้ำวัดลำพญา ในสมัยก่อน แม่น้ำลำคลองถือเป็นเส้นทางการจราจรที่สำคัญที่สุด ชุมชนในสมัยโบราณจึงมักตั้งอยู่แถบริมน้ำ เช่นเดียวกับวัดวาอารามที่สร้างอุโบสถหันหน้าเข้าหาแม่น้ำเพื่อจะให้เห็นเด่นสง่ายามสัญจร โดยมีประวัติเล่าว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ทำการขุดคลองบริเวณท้ายตลาด ในปัจจุบันบริเวณนี้จึงกลายเป็นตลาดริมน้ำวัดลำพญา ซึ่งเป็นตลาดท่าเทียบเรือของชาวบ้าน ไปจนถึงเจ้าพระยาที่สัญจรมาหลากหลายเส้นทาง ต่อมาตลาดน้ำวัดลำพญาจัดตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือของสภาวัฒนธรรมตำบลลำพญา วัดลำพญา และชาวตำบลลำพญา เนื่องจากวัดเป็นจุดศูนย์รวมของชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้าน และเกษตรกรในท้องถิ่น ให้เป็นแหล่งชุมนุมสินค้า เกษตรกรรม หัตถกรรม และสินค้าพื้นเมืองค่ะ แพริมแม่น้ำแควน้อย สกายวอล์กถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คในตัวเมืองกาญจนบุรีที่เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานนัก โดยจะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพ ชุมชนริมแม่น้ำแคว บ้านเรือนแพ ที่สำคัญเลยคือ แม่น้ำสองสีที่เกิดจากแม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแควใหญ่ ได้ไหลมาบรรจบกันที่บ้านลิ้นช้าง ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี เกิดเป็นแม่น้ำแม่กลอง ลำน้ำเก่าแก่ที่สำคัญต่อการตั้งหลักแหล่งและทำมาหากินของผู้คน นอกจากนี้ในบริเวณโดยรอบยังมีแหล่งค้าขายเพื่อสร้างรายได้ให้พ่อค้าแม่ค้าชาวกาญจนบุรี รวมไปถึงมีการประกอบอาชีพ โดยการเปิดร้านอาหารบนแพริมน้ำ อันเนื่องมาจากสถานที่ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีทั้งแพที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่เคลื่อนไหว และแพที่เคลื่อนที่ไปตามลำน้ำ ให้ผู้คนรู้สึกแปลกใหม่และตื่นตาตื่นใจ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ นับว่าเป็นการเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่น เสริมสร้างความแข็งแรงขยายโอกาสเพื่อชาวกาญจนบุรีอย่างยั่งยืน ย่านค้าพลอย อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีในปัจจุบันนี้ เคยเป็นพื้นที่ภูเขาไฟมาก่อน แหล่งหินที่แข็งตัวขึ้นมาจากลาวาที่ทะลักขึ้นมาจากความลึกจากปากปล่องภูเขาไฟ ได้นำแร่ธาตุจำพวกไพลินและนิลขึ้นมาด้วย จึงมีชาวบ้านพบหินสีต่างๆเป็นจำนวนมาก ทั้งตามแหล่งน้ำและเชิงเขา จนเป็นภูมิปัญญาประกอบอาชีพที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน บ้านบ่อพลอย นั่นคือการขุดพลอย ร่อนแร่ด้วยมือ ต่อมาจึงได้ยกระดับเป็นอำเภอบ่อพลอย ไพลินและนิลจากอำเภอบ่อพลอย จึงได้กลายเป็นอัญมณีที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ในคำขวัญจังหวัด แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ พลอยเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก และเป็นของฝากประจำกาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแคว สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นต้องการสร้างทางรถไฟเพื่อเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์จากไทยไปสู่พม่า จึงได้เลือกสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ที่บริเวณท่ามะขาม เนื่องจากพื้นดินด้านล่างมีความหนาแน่น หลังสิ้นสุดสงครามโลก รัฐบาลไทยได้ซื้อทางรถไฟต่อจากอังกฤษ และทำการบูรณะซ่อมแซม ปัจจุบัน สะพานข้ามแม่น้ำแควได้กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลัก มีศูนย์กลางกิจกรรมการค้า ความทรงจำในช่วงสงครามถูกเปลี่ยนให้เป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ อนุสรณ์สงครามและหัวรถจักรซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางร้านขายของนานาชนิด เช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของฝาก ของที่ระลึก และรูปถ่ายสมัยสงครามอันเลือนราง วัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสือเป็นสถานที่สำคัญที่ตั้งอยู่บนยอดเขาในอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในอดีต วัดแห่งนี้เป็นเพียงสำนักสงฆ์ขนาดเล็กที่อยู่บริเวณถ้ำเสือด้านล่างของเนินเขา ต่อมาชาวบ้านร่วมกันสร้างและบูรณะจนกลายเป็นวัดที่ใหญ่โตและมีความวิจิตรงดงาม วัดถ้ำเสือไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญในด้านศิลปะและวัฒนธรรม แต่ยังเป็นที่รู้จักในฐานะที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี คือ หลวงพ่อชินประทานพร ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในท้องถิ่น อีกทั้งยังมีพระเจดีย์ที่สวยงาม และมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น สามารถมองเห็นได้ง่ายแม้จะอยู่ในระยะทางที่ไกล วัดถ้ำเสือจึงเป็นสถานที่ที่บ่งบอกถึงความร่วมมือในการพัฒนา ทำนุบำรุงวัด และความศรัทธาร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ที่มีวิถีชีวิตโดยมีความศรัทธา ความเชื่อมั่นในศาสนาและวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นค่ะ